สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เจอกับปุยอีกแล้วนะคะ วันนี้เราสองคนอยู่กันที่เมืองลิสบอนนะคะ เป็นเมืองหลวงของประเทศโปรตุเกสนะคะ ทริปนี้นะคะเราก็จะมากัน สี่ วัน สาม คืนนะคะ ก็จะเป็นทริปสั้นๆ ก็สามารถที่จะเที่ยวได้รอบเมืองลิสบอนแล้วนะคะ แล้วก็ใช้เวลาเดินทางมาถึงเมืองลิสบอนเนี่ย ก็ใช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมง แต่สิ่งที่แตกต่างกับไอร์แลนด์มากๆนะคะ นั่นก็คือว่าอากาศนะคะ ที่ไอร์แลนด์ตอนนี้แบบหนาวเหน็บมากๆ เมื่อเช้าปุยต้องใส่ชุดหนาวมาเลยนะคะ แต่ว่ามาถึงเมืองลิสบอนก็คือเปลี่ยนเลยนะคะ เพราะอากาศที่เนี่ยถึงแม้จะเข้าสู่ช่วงสปริงนะคะ แต่อากาศดีมากเลย อุณหภูมิวันนี้ ยี่สิบเอ็ด องศา ซึ่งถือว่าร้อนเลยนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเป็นวันแรก ก็จะแบบชิลๆก่อนนะคะ ไม่ค่อยเน้นกิจกรรมเท่าไหร่ วันนี้ที่แรกที่เราจะไปกันก็คือเราจะไปอควาเรียมนะคะ หรือว่าพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันว่าที่เนี่ยเขาจะมีสัตว์น้ำที่แปลกตาให้ชมมากแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวไปดูกัน และนี่ก็เป็นบรรยากาศของร้านนะคะ
Yeah, it's great. Very chilled out, good music,
Good beer and good cocktail ร้านอาหารที่นี่จะเปิดกันอีกทีหนึ่งก็คือตอนประมาณทุ่มหนึ่งและนี่ก็เป็นบรรยากาศร้านที่เรามานั่งนะ
good food.
ซึ่งอาหารก็อร่อยด้วยนะและข้างหลังนะคะก็จะเป็นประตูเมืองของเมืองลิสบอนเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าบรรยากาศข้างหลังกำแพงเนี่ยจะสวยงามแค่ไหนนะคะ ไปกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศข้างหลัง กำแพงเมืองนะคะ ก็จะเป็นแหล่งช้อปปิ้งร้านอาหาร คนก็ออกมานั่งทานอาหารกันแบบชิลๆมากเลย เวลาที่มาเที่ยวลิสบอนเนี่ยที่พลาดไม่ได้เลยก็คือจะต้องมาขึ้นรถรางสาย ยี่สิบแปด ก็คือสายนี้นะคะ เพื่อนั่งชมเมืองลิสบอน แล้วตอนนี้นะคะเรามาที่ร้านไอศกรีมที่มีชื่อเสียงอีกร้านหนึ่ง เขาบอกว่า passion fruit ที่นี่อร่อย เราก็เลยสั่ง passion fruit ใครชอบไอศกรีมรสเสาวรสต้องที่นี่เลย ทางเดินที่นี่นะคะ เขาจะปูด้วยกระเบื้องแผ่นเล็กๆ ลวดลายสวยงามมาก ถนนทั้งเมือง ก็มีลวดลายแปลกตาสวยมากเลย จัตุรัสตรงนี้นะคะ จะมีร้านทาร์ตไข่ที่ขึ้นชื่อที่นักท่องเที่ยวชอบไปลองนะคะ เดี๋ยวเรามาลองทาร์ตไข่ที่เมืองลิสบอนร้านนี้กันดูนะคะ เป็นร้านในเมือง ร้านนี้ก็ถือว่าเป็นร้านที่ทาร์ตไข่รสชาติดีตามคำรีวิว ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ปราสาทที่นี่ก็จะเป็นจุดชมวิว ซึ่งก็สวยงามแล้วก็ร่มรื่นมากเลย ตอนนี้อากาศแบบว่าน่าจะอุณหภูมิ ยี่สิบสาม องศาค่อนข้างที่จะร้อนเป็นเหมือนซัมเมอร์ที่ไอร์แลนด์เลยนะคะ ทีนี้มาดูวิวนะคะ บนปราสาทวิวอ่ะดีมากเลย และที่นี่ก็คือตลาดขายอาหารที่อยู่ในตัวเมืองลิสบอนนะคะ มีชื่อว่า Time Out Market เดี๋ยวไปดูกันว่าเขามีอาหารประเภทไหนขายบ้าง สรุปที่ทำเอามาร์เก็ตนะคะ เมื่อกี้ก็เดินดูอาหารก็เป็นแนวแบบ ทานกับแกล้มกับพวกเครื่องดื่มมากกว่านะคะ ก็ถือว่าโอเคมานั่ง relax แล้วก็มาดูบรรยากาศก็โอเคนะปุยว่า เราก็นั่งรถบัสออกมานอกเมืองนะคะ แล้วก็มาที่จุดเช็คอินที่สำคัญอีกจุดหนึ่งนั่นก็คือเบเลมทาวเวอร์นะคะ หรือว่าหอคอยของเมืองลิสบอนนะคะ ที่นี่ก็ทำหน้าที่เป็นป้อมปราการของเมืองลิสบอน เป็นหอคอยที่คอยดูแลการเดินเรือ ซึ่งจุดนี้ก็เป็นจุดที่มีนักท่องเที่ยวแน่นพอสมควร เดินจากเบเลมทาวเวอร์มาประมาณ ยี่สิบ นาทีก็มาถึงจุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งที่จะต้องมาเยี่ยมชม อนุสาวรีย์แห่งการค้นพบก็เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวเนี่ยจะต้องมาเยี่ยมชม ตรงนี้ก็รำลึกถึงความเจริญรุ่งเรืองของประวัติศาสตร์ของประเทศโปรตุเกส การรำลึกถึงประเทศมหาอำนาจทางทะเลนะคะ ประมาณนั้น ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่แนะนำมาเยี่ยมชมบรรยากาศก็ดีมากเลยนะคะ อยู่ริมทะเล ตอนนี้เราก็มาถึงร้าน ทาร์ตไข่ที่ขึ้นชื่อของโปรตุเกสนะคะ คิวยาวมาก ตอนนี้พี่ริชาร์ดก็รอคิวอยู่นะคะ เป็นทาร์ตไข่ต้นตำรับที่ คิดขึ้นโดยแม่ชีนะคะ ที่อยู่ที่ สำนักสงฆ์ แล้วตอนนี้ก็คือ สอง คิว คิวข้างนอกเป็นคิว take away ส่วนอันนี้ก็จะเป็นคิวที่เข้าไปนั่งในร้าน ปุยต้องบอกว่าร้านนี้นะคะ เป็นร้านทาร์ตไข่ที่อร่อยที่สุดเท่าที่ชิมมา แล้วก็ไม่เสียชื่อเลยที่เป็นร้านต้นกำเนิดทาร์ตไข่ของโลกนะคะ ถ้าไปที่ลิสบอนเนี่ยรับรองว่าต้องไปลองที่ร้านนี้อร่อยจริงๆ แต่เสียดายวันนี้เนี่ยปุยอะชิมมาหลายร้านนะคะ ต้องยกให้ร้านนี้เป็นอันดับหนึ่งของทาร์ตไข่เลยก็ว่าได้ แม้ปุยจะเอาสถานที่ท่องเที่ยวมาฝากได้ไม่ทั้งหมดนะคะ แต่ก็เป็นคลิปสั้นๆที่อยากเอามาฝากเพื่อนๆ แล้ววันนี้เราก็ออกมาดูบรรยากาศค่ำคืนของเมืองลิสบอน เมืองลิสบอนก็เป็นอีกเมืองหนึ่งที่น่าท่องเที่ยว และที่สำคัญเนี่ยค่าครองชีพถูกมากๆ คืนนี้เรามาดูวิวแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเตรียมตัวบินกลับไอร์แลนด์ เจอกันที่ไอร์แลนด์